พูดถึงทริปสวีทปีใหม่รวมถึงอัปเดตผลงานหนังที่แดนมังกรด้วย
ก็สนุกดีครับก็ได้ไปเล่นแบบเป็นสโนว์บอร์ดอะไรเงี้ยเพราะว่าโอ้ชอบเล่นกีฬา extreme ก็เลยอยากลองสักครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่เคยลองเลยฮะ
ทำไมถึงเป็นไม่เป็นไปตามคาดอย่างที่เราตั้งไว้ว่าอยากจะไป LA
ก็หลาย ๆ อย่างครับเพราะว่านัดกับเพื่อนแล้วเพื่อนงอแงด้วยฮะก็เลยไปนี่แหละครับญี่ปุ่น
สวีทหวาน
โอ้โหช้อปปิ้งอย่างเดียวครับใช่เพราะว่าโอ้เป็นคนชอบพวกของแบบของเก่าของอะไรเงี้ยครับที่นู่นเขาก็พอมีผมก็ซื้ออะไรเงี้ย
มีซื้ออะไรให้กุ๊กกิ๊บป่ะคะ
ก็ ยังไม่ได้ซื้อเลยฮะหนังจีนก็โอ้ก็ถ่ายไปส่วนหนึ่งครับ ก็ดีครับก็อย่างที่โอบอกก็ตอนแรกเขาก็ให้โอไป พูดภาษาไทยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นพากย์เสียงเอาอะไรเงี้ยแต่เขาบอกไหนโอลองพูดภาษาจีนนิดนึงพอโอพูดภาษาจีนเขาบอกนั้นพูดจีนทั้งเรื่องเลยฮะโอก็เลยโอ้โหงานเข้าอย่างงี้ถ่ายไปประมาณส่วนหนึ่งประมาณ 40% อะไรเงี้ย ชื่อเรื่องอ้ายใจหน้าอีเทียนนะ
พีทก็เหมือนจะไปร้องเพลงประกอบหนังเรื่องนี้ด้วยเรารู้ยังอ่ะพีท
ไม่รู้เรื่องเลยพี่
ล่าสุดเขาได้ร้องเพลงประกอบหนัง
โอ้โหก็คงถ้ารู้อย่างนี้ก็ดีครับก็คงดีเพราะว่าพีทก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันแล้ว
ดังเป็นคู่เลยที่นู่นเลยอย่างเงี้ยฮะ
ครับก็ยังไงก็คือก็ดีใจครับที่ได้ไปคือเราเกิดมาที่เมืองไทยด้วยกันก็คือแบบว่าหนังเรื่องแรกที่นี่ด้วยกันแล้วยังมีโอกาสไปต่อที่จีนด้วยกันอีกก็ผมว่าก็เป็นอะไรที่เราเหนือที่เราคาดคิดไว้อะไรเงี้ยก็ดีครับดีมากๆเลยฮะ
อีกไม่กี่เดือนนะครับแฟนๆนาติยาหมวยก็จะได้ชมผลงานหนังจีนเรื่องแรกของโอ้กันแล้วนะ ส่วนแฟนชาวไทยครับโอ้เขาก็ยังมีหนังแล้วก็ละครให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องน้อยใจกันนะครับ